สวัสดีครับผม ในเวลามารายงานตัว ลมแห้งขนาดครับผม มาอีกแล้วครับผม เมื่อกี้นี้ เดี๋ยวค่อยได้เอ่ยครับผม เบิ่งทางหนูมากครับหูมีเจ้าหูงามๆเลยครับลูกมันน่ะ เว้นมันนะครับ หนูมาอีกแล้วครับ ครับรถเกี่ยวครับมือนั้นคำก้อนครับได้หนูตัวหนึ่ง ครับทีมงานกำนันเปาะได้หนูตัวเดียวครับผมมือนั้น อันนี้ก็รถทีมงานกำนันเปาะแหละครับผม มาเกี่ยวให้กำนันทงครับ <laughs> กำนันทีมงานกำนันเปาะมาเกี่ยวเอารถมา เอารถทีมงานมาเกี่ยวให้กำนันทงครับผม <laughs> นี่จะมาไล่หนูอยู่หน้ากำนันทงครับผม เขาจะวันหนูหลายครับ เมื่อกี้หน้าใกล้เอาไปแล้ว เดี๋ยวบาดนี้ที่บ้านท่าพี่น้องมาไล่ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ หูมันเมื่อกี้หนึ่ง หวยมันครับผมแต่ว่าห้าเขาเจ้าดักอยู่จับไก่บ่ได้ สงสัยบ่ได้คุยฝีมือครับผมเดี๋ยวพวกผมสิไล่ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิไล่ทีมงานของกำนันเปาะนี้ครับ เดี๋ยวทีมงาน กำนันทงมาไล่เอาเองครับผมติดตามครับผมมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เสียดายมือนั้นค่ำครับผมได้หนูตัวเดียวผมก็ขอตัวกลับบ้านครับพี่น้อง บ่มีหนูเลยครับผม แปลงบักใหญ่บ่มีหนู บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเขาสิมารุ่นแปลงน้อยเอาครับผมนี่ กำลังขึ้นมานี่ แปลงนี้ครับ น่าจะอยู่แปลงนี้แหละรอพี่น้องรอ ใจเย็นๆครับผม พี่น้องครับผม ผมพาพี่น้องขึ้นมาทั้ง กองเสบียงครับ เอาหนูไว้ก่อนครับผม พี่ยัง
มาครับ
ว้าว ลาบ โอ้ยยังใจหลายๆกินบ่ได้
ยี่เหม็นวะเนี่ย เหม็นดีเหม็นดี
<laughs> พี่น้อง อำแล้ววันนี้อำแล้วโอ้โห
หลับเป็ดครับ
ลาบเป็ด หนูวันได้อยู่ครับผมได้หนูบ่มื้อเช้ามื้อเช้าได้หนูบ่
มาครับ บอ
เอาเอียงวะ โอ้ยอำพี่น้องอำ
มาครับ
บักลิ้นฟ้าก็มีครับ ไม่ยังวะเนี่ย
หัวเป็ด
ต้มหัวเป็ดครับผม
มาตั้งคอเลย
โอ้เบิ่งเอาครับ นี่เดี๋ยวเพิ่นใส่แล้วนี่ มาพี่น้องมาผมสิซิมลาบเป็ดอุ้ยอำ
ข้าวเหนียวพี่
นี่ผักอีหยังแน่นี่ โอ้ผักสะเดาอันนี้บ่แม่นอันนี้ผักอีหยัง
เจ้าเตยอ่ะตาเลียวเนี่ย มาสิเกียว
โอ้ยมันใส่หลายเนี่ยเป็นตะย่านเนี่ย แดงจึงครึ่งอยู่ครับผมพี่น้อง หนูเหนือบ่เอาแล้วมื้อนี้ กินอำเป็ดดีกว่าครับ
ไม่ทนแล้ว
อือหือ
ไล่หนูหนูมันเหนื่อย
น้อง
เอออาปาก
อืม โอเคครับผมลาบเป็ด อืม
มาเลยครับ พี่น้องสุขุสุขคนครับ
มามามา หนูเหนือบ่ไรแล้ว
แซ่บหลายครับ
มาว่าลาบเป็ดครับผม กำนันปะใช่กำนันปะ
แซ่บหลายครับ มาครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวก็มี ไอ้ไล่ไล่รถไล่หนู บ่เอาแล้วครับพ่อลาบเป็ดแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถรถรถของไอ้นี่นะ
เอาไว้ก้อนรถนั่น
ลาบไปไงแม่โฆษณาลาบไปไงนี่มันมีลาบเป็ดลาบไก่ไหม
อ๋อไอ้
เว้ย
ของกินตรงมาก่อนครับ
มีหัวเป็ด
ทีมงานกันนั่นปอดของกินตรงมาก่อน
โอ้ยมาแต่สายนี่มากินเอากินเอานี่นี่
อื ม
มาจะใส่อีก
เออ
อืม
แซ่บบ่
ได้ได้ได้
นี่เอามาห้าร้อย สิไปซื้อลาบเป็ดไปซื้อลาบเป็ดมาอีกสามสี่โต้
โอ้โหซื้อแพงเนี่ย ต้มแซ่บป่ะต้ม
เอา โอ้ยห้าร้อยได้หลายตัวดิ
อืมเดี๋ยว ต้มต้มเป็ดใส่หมูแดงพี่น้อง ถ้านี่หมูแดงหายากยากบ่อย่างได้พี่น้อง เอาไก่มากินบ่พอเอาแมนมาหอม
เออไอ้ตาเลี่ยมเคยปะเตี้ย
อืม มามาพี่น้องมาโอ้ยแซ่บ
เลี้ยว เออเลี้ยวกระตากสี
ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ด
เออเลี้ยวกระตากสีกาประหก
<laughs>
เลี้ยวปลาซอกสีตะบกกันแจ
แต่พุทธิว่าอย่างนั้นต่อครับ เอาไปใช้เมื่อไหร่ก็มากินเลย
โอ้สัญญาณเล่าแม่
เอาจะเป็กบ่
บอกครับ
เป็นหยัง บ่เคยกินติ
อืม
หน่อย
เอาเบิ้ล
อืม
ฟังว่าฟังเบิ้ลจะเบิ้ลครับ
เออบ่บ่บ่ไล่ไล่สดโล ไล่สดอยู่
ผมเบิ้ลจะเบิ้ลครับผม
บ่หมดดอก
เดี๋ยวจะไปไล่หนูจะไปไล่หนู
เออนี่
หนูมันได้อยู่นี่
นี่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 
ได้จักโตแล้วนี่
นี่อีกเหรอ
ยังเลยยังมันได้เลย
นี่นี่นี่ตรงนี้
นี่
เอาไปคนเอา
โชว์โชว์ไม่ไม่ไม่โชว์โชว์ก่อนโชว์ก่อนว่า
เบิ้งอะไรได้ล่ะ
เออเป็น
ไอเอาไปคนขับรถเกี่ยวกินเนี่ยสิเบิร์ก่อนครับผม
เนี่ย ไม่ไล่สดก่อนเว้ย
ให้ผมกิน
ยูทูบเบอร์เนาะ
อยู่นี่เบิร์ดได้สิบอกให้
กินเลยกินเลย
พี่น้องครับผม หันมาทางไล่หนูครับ ขั้นผม ยังอยู่ต่ออยู่หันบ่ ลาบเป็ดนี่เบิดแท้ครับ เบิดแท้ลาบเป็ดน่ะ มามาไล่หนูต่อเฮา มารุ่นหนูครับผม สิมีให้ได้ รุ่นกันบ่ ครับผมพี่น้อง ไปบ้านพี่น้องมาไล่หนู ผมมีหนูจักไก่ไล่จักตัวเลยครับ ตามาบ่เป็นหยังครับผม ได้กินลาบเป็ดครับมากครับ <laughs> เอ่อมาได้กินลาบเป็ดอยู่ครับผมกับทีมงานของกำนันครับผม กำนันเปาะ แต่ว่ามาเกี่ยวเขากำนันท่งครับ กำนันเปาะนำทีมงานเกี่ยวรถเกี่ยวมาเกี่ยวเขาไอ้กำนันท่งครับผม <laughs> หนูได้แล้วครับผมโอ้ย บ่เป็นหยังได้กินลาบเป็ดที่ว่ามาเกี่ยวเขากินลาบเป็ดน้ำกำนันเพิ่นครับผมติดตามครับตอนนี้หวยราชศิวะ ศรีแก้วครับผม กลับบ้านที่กันแล้วครับสวัสดีครับผม ไปแล้ว